โรงเรียนบ้านนาจาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 มีพื้นที่ทั้งหมด 42 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา โรงเรียนบ้านนาจารเป็นสถานที่หลักในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีเขตพื้นที่บริการคือ บ้านนาจารหมู่ 6 หมู่ 9 และบ้านวังปะเสื่อมหมู่ 5 ปัจจุบันมีนางณัฐมนทวีกิตติเกษม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาจารมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน แบ่งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 219 คน การดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพติดรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านนาจารได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาจารมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวเกิดความยั่งยืนต่อไป มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามโครงการของห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนของเราได้จัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศทุกเดือนตลอดทั้งภาคเรียน โรงเรียนของเราได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้กับคณะครู บุคลากร และนักเรียนได้เกิดความตระหนัก โดยการจัดการประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆจากสภาพแวดล้อม โดยมีการติดตั้งเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมอบรมค่ายคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สำหรับมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนของเรามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีการจัดทำแบบการเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยสามารถแสดงข้อมูลได้บนระบบออนไลน์ และมีการคัดกรองและจำแนกนักเรียน มีรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบรายงานผล Care and Track Addiction in School System อีกทั้งได้ประสานหน่วยงานภายนอกเข้ามาบริการส่งตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง อย่างน้อย 1 ครั้งใน 1 ปีการศึกษา โรงเรียนมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสพหรือกลุ่มเสี่ยง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและคำปรึกษาจากปัญหาด้านต่างๆ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนของเราได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และจัดทำตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะครูและตัวแทนนักเรียนทำหน้าที่ดูแลรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ หากพบเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขจะนำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอกที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน เช่น สถานีตำรวจภูธรโพนนาแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านใหม่ไชยา เป็นลำดับต่อไป มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนาจารได้ประกาศให้มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน กิจกรรม โดยกำหนดให้มี 1. คณะกรรมการอำนวยการ คือทีมบริหาร มีหน้าที่กำหนดนโยบาย และจัดทำแผนปฏิบัติการ 2. คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมงานยาเสพติด มีหน้าที่ให้ความรู้ กระบวนการ และประเมินผล 3. คณะทำงานห้องเรียนสีขาว คือนักเรียนแกนนำทุกห้อง มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำ 4. ฝ่ายดำเนินงานให้ความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผล สนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงาน พิจารณาจัดทำมาตรการลงโทษ มาตรการเสริมแรง และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง